Nissan Teana ปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์ใช้เงินศูนย์บาทออกรถนะครับ ผ่อนที่ หกพัน ปลายๆนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะ คันนี้เป็น Nissan Teana สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นปีใหม่เลยนะครับ ทุกอย่าง แต่ต้องบอกก่อนนะ คันนี้เพิ่งมานะ ยังไม่ได้เก็บงาน ต้องเก็บงานบางอย่างด้วยอย่างเช่นงานสีอะไรแบบนี้ครับ เดิมๆโรงงานหมดนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กโรงงานนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรมานะ สีดำก็เป็นสีที่ดุดันนะ คนที่ชอบสีดำโดยเฉพาะก็แนะนำอยู่นะครับ โอเค เครื่อง สองพัน เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน เหลือๆครับ คันนี้ พามาชมภายในนะครับ ภายในของ Nissan Teana ก็เป็นสีดำนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยเป็นสามก้าน multifunction ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มี cruise control ด้วยนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ ด้านซ้ายก็มีที่วางแก้วสองใบนะ ตรงกลางก็มีคอนโซลกลางนี้ก็เปิดใส่ของได้นะครับ เครื่องเสียงสองดินนะครับ ฟังวิทยุแล้วก็ฟังซีดีได้นะครับ ลำโพงอยู่ด้านบนนะครับ แอร์แบ็กด้านคนขับนะครับ แต่ว่า Nissan Teana คันนี้ก็แผงด้านบนนะครับ สวยมาก เป็นผ้านะครับเนี่ย ไม่ใช่กำมะหยี่นะ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าสีครีมตัดกับด้านด้านในสีดำให้ดูสว่างมากยิ่งขึ้นเนาะผ้าด้านบนต้องบอกว่าสวยจริงๆเลยครับ คันนี้เทคโนโลยีความปลอดภัยก็มีครบนะครับ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้เป็นเซ็นทรัลล็อกเปิดปิดด้วยมือเปล่านะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ สีดำสปอร์ต แล้วก็ตัวเบาะข้างๆจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยก็ขอโทษทีครับ แผงประตูด้านข้างก็เป็นกระจกปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แผงประตูด้านข้างจะเป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นหนังสีดำนะครับผม ด้านข้างๆด้านล่างก็สามารถที่จะใส่แก้วน้ำอะไรได้ด้วยนะครับ ด้านหลังกว้างมากๆครับ เข้าไปนอนหดตัวได้สบายๆเลย ภายในห้องเครื่องของ Nissan Teana นะครับโอเค